สวัสดีครับทุกท่านครับเดี๋ยวเรามาชมนะฮะต้นกล้า นะต้นกล้างอกของยางนานะฮะตอนนี้ชุด2ก็ กำลังขึ้น นะครับงอกสวยงามมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เป็น ชำนะครับเอากล้านะครับเอาเมล็ดของ ยางนานะครับ ที่ได้ก็มาชำนะฮะแล้วก็ใช้ใบยางนานี่แหละนะครับ มากลบนะฮะแล้วก็ให้ได้รับความชื้นนะครับที่เหมาะสมเนี่ยเขาก็จะงอกนะครับ แบบนี้เลยนะฮะเพื่อนๆครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะเอาไปชำใส่ถุงได้เลยนะ ขนาดนี้ นี่ครับ กำลังน่าปลูกมากนะฮะกำลังน่าชำนะครับลงใส่ถุงนะครับเขาก็เตรียมจะงอกขึ้นอีกเยอะเลยนะฮะตอนนี้ก็ประมาณสัก มีอยู่ประมาณสักน่าจะ 4-5 พันเมล็ด ที่เอา มาชำไว้นะครับ มาดูนะครับใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ยางนาเป็นไม้ที่ มีประโยชน์มีคุณค่ามากๆนะครับสำหรับท่านที่ ชอบศึกษาเรื่องพันไม้ตอนนี้ก็รู้จักยางนาเป็นอย่างดีนะครับถือว่าเป็น ราชาของไม้ อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับในการปลูกไว้เพื่อที่จะใช้ประโยชน์นะที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลูกไปแล้วนะได้ปุ๋ยนะใบของเขาเนี่ยจะได้ เป็นปุ๋ยเป็นอะไรต่างๆกิ่งก็เอามาทำเชื้อเพลิงได้ดีมากนะครับยางนา นะครับ อันนี้คือ ต้นกล้างอกนะครับที่เขาเพิ่งงอกนะฮะเห็นไหมครับสวยมากเลย นะครับ พร้อมที่จะเอาไปชำใส่ถุงได้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อนะครับ สั่งเอาไปชำได้นะครับไปชำได้สำหรับคนที่ไม่เหมาะในการที่ซื้อเป็นถุงนะครับ ถุงใหญ่ๆส่งมันค่อนข้างจะลำบากนะครับแบบนี้ครับซึ่ง เราก็จำหน่ายฮะ ต้นละ2 บาทนะครับใส่ลังใส่กล่องส่งไปให้ถึงบ้านเลยครับ นะเราจะมีแบบนี้ทุกปีครับนะเพราะว่านะที่นี่ก็ นะครับปลูกยางนานะครับ หลายต้นมากๆนะครับโซนทางนู้นนะครับก็มีนะครับแต่ว่าในส่วนของเราเองเนี่ยในบริเวณมันก็มีนะครับเขาเรียกว่าต้นพันธุ์นะครับค่อนข้างที่จะ สามารถเก็บเมล็ดได้นะครับเยอะพอสมควรนะครับ นี่ฮะ สำหรับท่านใดที่ มีความต้องการนะครับยางนาเอาไปชำหรือเอาไปปลูกเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่เขากำลัง พร้อมที่จะขึ้นนะครับพร้อมที่จะโตมากๆนะครับ ดูลักษณะนะครับเขาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ ใบ นะครับ ต้นกล้ายางนานะครับ เพิ่งงอกได้ประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับ นี่นะครับก็ตรงนี้ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ไม่มากไม่มายนักนะครับก็ สามารถที่จะ แบ่งปันนะครับสำหรับท่านที่สนใจก็นะครับ เราขายเมล็ดอยู่ที่เมล็ดละ2 บาทเท่านั้นเองนะครับ งอกแล้วด้วยนะครับบางทีท่านสั่งเมล็ดธรรมดาไปอาจ จะไม่งอกก็ได้นะครับ แต่ที่นี่เราส่งเป็นที่ต้นกล้างอกแล้วนะครับ นี่ครับ สวยงามมากๆนะครับ นะฮะก็ทยอยงอกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทยอยงอกทยอยโตนะครับ ครับวันนี้ก็ได้เตรียมที่จะถอนนะครับให้กับเพื่อนๆที่สั่งจองไว้ครับ ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอยุตินะครับคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะครับชม สร้างโอกาส TV ตลอดมาครับ ช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาติกันนะครับเพื่อนๆครับ ขอบคุณมากครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ